วันนี้จะมาเล่น หัวไหล่ กล้ามเนื้อหัวไหล่วันนี้ จะมาเล่น ผมจะมาเล่น3ส่วนวันนี้ก็ ไหล่ข้างไหล่หน้าแล้วก็ไหล่รวม มา ฮึบ 1 2ฮึบ3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4ฮึบ5ปวดจี๊ดเลยนะน้ำหนักเนี่ย
กี่โลอ่ะ
อันนี้
10 โล
ข้างละ 2.5 แล้วก็เติมมันนี้เข้าไปอีกประมาณ7โล นี่7โล
7 โลทำเป็นหนัก
นี่ ถือกล้องทำเป็นหนักหรือเปล่า
<laughs> ฮะ
ผมจะพัก1 นาทีนะแล้วก็เล่นต่อ นะ ไม่ถึงหรอกไม่ถึง1 นาทีหรอกถ้ามันหายปวดก็เล่นเลย มา เอฟ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อไปไหล่ข้างก็คือตรงนี้ เนี่ยตรงที่มันนูนๆออกมาเนี่ย ไหล่ข้างจะไม่เล่นหนักเท่าไหร่นะเพราะว่า เวลายืดขึ้นอย่างเงี้ยหัวไหล่เราจะติดตรงกระดูกตรงนี้
ไม่ไหว
ถ้าขึ้นสูงมันจะเจ็บ มันไม่ใช่ไม่ไหวอ่ะมันจะเจ็บถ้าขึ้นสูงนะ น้ำหนักเยอะก็ไม่ได้มันจะเจ็บ เล่นด้วยไหม <laughs> หุ่นดีได้ก็ไม่ต้องเข้ายิมเนาะ อยู่บ้านก็หุ่นดีได้เนาะ
อันนี้ท่าต่อไปวันนี้มาเล่นท่าให้ดูใช่ป่ะ
ใช่
เอา
จะไม่เล่นแบบเต็มเซตนะจะเล่นอันนี้เป็นไหล่ข้าง เราก็จะออกอย่างนี้ นี่อุ้ยกระดูกลั่นกึบเลย เอาเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10
10พอก่อน
5 ที 1 2 3
ห้ามตดแตกเลย
4 5คือท่านี้มันแบบว่ามันยืดไง
เดี๋ยว เอาท่าไหนต่อเขาเนี้ย
ฮะทีนี้ก็ ไหล่รวม
อืม
มันได้ทุกอันนี้เลยนะท่านี้ ก็คือดันขึ้นอย่างนี้ 1 2 เดี๋ยวขอพักก่อน ยังเจ็บเมื่อกี้อยู่เลย มันต้องมีเวลาพักก่อน ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ครูสอนนะคุณผู้ชมเล่นแบบบันไอ ตามความเข้าใจของเรา
ตามความเข้าใจใช่แต่ก็เล่นมั่วไม่ได้นะเพราะว่า
เออ แล้วเราเล่นเลย
มันจะเจ็บได้เราต้องศึกษาผมก็ไม่ได้รู้เยอะหรอกแต่ก็พอนิดหน่อยมาต่อเลย ฮึบ 1 2 ฮึบ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นั่งเล่นก็ได้นะที่จริงอะ
อ่ะ
นั่งกับโต๊ะแต่ว่าผมชอบยืนมากกว่า นั่งมันแปลกๆ เป็นไง ขึ้นไหม ขึ้นหรือยัง
เฉย
เฉยๆไหม
เออ
นี่ ข้อดีของการเล่นหัวไหล่มันทำให้ใส่เสื้อสวยนะ
อืม
จริง มันยังไม่เราใส่เสื้อสวย
ใส่สูทดิอยากใส่สวย
ใช่ใส่สูทก็ได้ใส่เสื้อยืดมันสวยหมดแหละถ้าหัวไหล่เราสวยอ่ะ
อะไรอีก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ฮึบ 10 11 12 13 14 15โอ้ ขึ้นละขึ้นละปวดละ เหลืออีกท่าหนึ่งเดี๋ยวผมจะ เมื่อกี้เราจับอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
ทีนี้เราจะจับอย่างนี้แล้วก็หงายข้อมือ
เออ
ขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้ แป๊บหนึ่งพักก่อน <laughs> เหนื่อย เฮ้ย
อ่ะ อะไรอีก
หัวไหล่
อืม
หนึ่งแต่ท่านี้เล่นไม่เยอะนะเพราะว่ามันหนักมากถ้าเป็นอย่างเงี้ย สอง สาม สี่ ห้า หกโห เจ็ด แปด
เอา10พอ
เก้า 10มาท่าต่อไปเดี๋ยวผมจะแถม ไหล่หลังอีก ไหล่หลังก็คือ เราจะก้มอย่างนี้นะ หนึ่ง เผื่อคุณผู้ชมอยากเล่นตามไง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
พอพอ
11 12 13
อืม
ครบแล้วครับผม
ครบแล้ว
เดี๋ยววันหน้าเล่นอะไรดีเดี๋ยววันหน้าผมมา
นู่นนู่น
เดี๋ยววันหน้ามาเล่นท้องให้ดูแล้วก็เล่นแขนเล่น
ด้านหลังด้านหลัง
อะไร
นู่นด้านหลัง
ทำไม
นั่นไงอันยาวอ่ะ
อันนั้นเอาไว้ก่อน เล่นไประยะ <laughs>
ไป วันนี้ เสร็จภารกิจ ออกกำลังกาย
ไปก่อน เดี๋ยวก็คลิปหน้า ผมมาเล่นหลายๆส่วนเลยจะได้แบบว่า จากคือตอนนี้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองว่า เมื่อก่อนผมหุ่นดีไงแต่ตอนนี้มีพุงละ จริงๆไม่ได้ขี้โม้นะแต่มันเรื่องจริง <laughs> โอเคครับ
ไป
สวัสดีครับ